กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและก็ เอฟ ซี เบิร์ดทุกคนว่าจะเป็นฝั่งไทยหรือฝั่งลาวหรือทางต่างประเทศใดๆค่ะกราบสบายดีเด้อเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเตยสาวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ มันมามีมันจอดมันจอดอยู่นอก
มื้อนี้ก็เป็น มื้อน้องเตยก็มาเที่ยวเนาะอยู่สวรรค์แคมคลองพี่น้อง
เอ้าบางอันนี้บ่ได้ยินบ่บอกนะ แล้วมันไปแคมของยาวนะ
มาหลิ้นบุญแข่งเรือเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ยังบ่แม่นมื้อแข่งแท้ดอกเนาะมื้อแข่งแท้แม่นวันที่สิบเอ็ดค่ะน้องเตยก็มามื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องตอนแรกก็ว่าสิบ่ได้มาดอกเนาะ
เทก่อนจอด
แต่สุดท้ายก็ได้มาคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็แดดแดดเนาะ
จะรถจะมาอยู่เนี่ย อุ้ยเบรกเบรกตอนแรก
ป๊าดร้านค้าหลายหลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง ฮอดแคมคลองแล้วสิไปหาบ่อนจอดรถเนาะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้นะ
ต้นจะเป็นใจว่า บ่มีคนจอด
นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนแรกน้องเตยว่าสิบ่เปิดคลิปดอกเนาะแต่สุดท้ายก็เปิดคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าอยากให้มาเห็นบรรยากาศเนาะ
น้องเตยอยากถ่ายรูป
หาบ่อนจอดรถอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง น้องเตยก็บ่ได้ได้เงินมาหลายดอกเนาะแต่ก็อยากมา เพราะว่าพ่อนำแม่ใหญ่เพิ่นก็บ่มีให้ สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเลาะเนาะบรรยากาศก็โอ้ยแดดแดด
การหลบทำแล้ว
โอ้ยซอยออกหมด
นี่ใกล้บ่อนจอดรถแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องสิได้ลงเนาะ
เก่งอ่ะ
ไปเบิ่งไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะ พ่อแม่พี่น้องบรรยากาศแคมคลองค่ะเพราะผ่านมาสิแม่นมุกดาหารประเทศไทยเนาะประเทศไทยเพื่อนบ้านของเราเองหั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเราสิย่างไปเลยเนาะ ย่างไปหมู่สองคนนี่แหละเนาะผู้ใหญ่เพิ่นก็ ปัวเนาะ สิลงไปหลุมเนาะเราก็มาจอดรถแถว แถวโรงหมอพี่น้องแคมคลอง ป๊าดบ่ได้มาแต่เหิงเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ได้เงินมาประมาณแสนปลายเนาะก็จ่ายค่ารถไปเลยเนาะ ก็ยังเหลืออยู่ประมาณเจ็ดสิบปลายพันเนาะก็บ่เป็นหยังเนาะ เราก็มาเลาะซื้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนแรกน้องเตยว่าสิบ่เปิดคลิปดอกเนาะแต่สุดท้ายก็เปิด เอออยากไปเล่นเครื่องเล่นในนี่เด้ <laughs> เสื้อสิขาด
อันเอา ให้ย่าก้อนนี้มู
คิมิโนโตะ อ้าวสูบยา ป๊าด คนก็คนก็สิอยู่หลุมพู้นแหล้วเนาะ
เออคือคือมักใส่เนี่ย
ป๊าด บ่อนจอดรถเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมาไทยพู้นเนาะ โอ้ เกือบนกอินทรีต่อตา ป๊าดร้านก็หลายหลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ไอ้เจ้าไอ้ยันเสีย
มานี่มานี่มานี่
อะไร
ไปเลาะแคมคลองพู้นนะ
เราหน่อย
สิพาเพิ่นหมู่มาทางนี้เนาะหมู่เพิ่นก็ ไปหาไปเลาะผู้บ่าว
เอาไปอะไร
นี่ไปนั่นค่ะเลาะ
มาจะเอาใช้รถ
มาในเดินอันนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง มานี่คนมันจังบ่หลาย คนมันจังบ่หลายเนาะ คนหลายมันแออัด
อยากถ่ายรูป
มึงสไลเดอร์
อยากถ่ายรูป
อย่าขึ้นสไลเดอร์ มานี่ หมู่เพิ่นก็บ่จักแนวสิเฮ็ดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันเตยก็ถ่ายแบบชิวๆปาดแม่น้ำอู้ น้ำหลายล่ะ อยากไปบ่อนพญานาคนั่นล่ะ อุ้ยผู้บ่าว <laughs> ผู้บ่าวจะไป
ยังหาแต่เล่าเรื่องอะไรได้
เฮาก็มาทางหลังเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าทางหน้าอู้คนหลาย เลาะมาทางนี้โอ้ยอยากขึ้นสไลเดอร์แต่แดด ปาดเครื่องลิ้นอ้าว อยากลิ้นเครื่องลิ้นเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ้าวแม่เฒ่าเจ้าคือมาคนเดียว เจ้าคือมาคนเดียว เจ้าคือมาคนเดียว
มา
เจ้าบ่เหงาบ่
ฮะ
จะมาแต่บ้านไหน
ถามกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง
แต่เมืองชน ลูกก็เขามาส่งแล้วเขาก็เมื่อเมื่อเหือนมาแล้ว
เจ้าหาอยู่คนเดียวบ่
หลานไอ้ไอ้แน่นท่านได้มาอยู่กับพี่ไอ้แน่น
เขาคือบ่
ไอ้แน่นไอ้ดาว
เขาคือบ่ไปนำเจ้า
จะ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 สิไปทางไหน
ไปใช้ไปหาหนังอยู่มันนั่นเอง
เออเจ้าบ่แดดบ่ไป
ฮะ
บ่ไปว่าน้ำชิเมา
มาเล่นน้ำแม่เด้อแม่
เออเดี๋ยวเฮามาลิ้นนำดอก
โดย
มาก็แบบเห็นคนย่างมาเดียวก็ถามไถ่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
ก็จะทาง
ด้วยความเป็นมิตรหั้นนะ
วิกโทรศัพท์
ตอนนี้ก็ได้หลายบ่แต่อยากขึ้นลิ้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ไม่ใช่อีหยังอ่ะเรียนรู้จาก
ผู้บ่าวเพิ่นก็หลายหลาย ป้าร้านค้าหลายหลายน้องเตยก็แบบตื่นเต้นจนว่าอิหยังบ่ สั่นมันก็ปุ้งเด้เนาะ อ้าวแต่ก่อนมันมีเครื่องลิ้นเขาย้ายไปพุ่น จัดการดูล่ะ
ไม่อยาก
จัดการดู ไปลิ้นเด็กน้อย
ก็บ่มีปัญญา
อยากขึ้นเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ไม่อยากขึ้น เออมันบ่ม่วนมันบ่มีผู้ใหญ่มีแต่เด็กน้อย
ว้า ก็มันแจ้ง
มันก็จะเกินหนนะ
มันอยากเกินนะ ลองขึ้นดู ถ่ายดูถ่ายให้แน่ ลองนั่งลิ้นเนาะพ่อแม่พี่น้องมาถ่ายให้แน่แล้วเร็วให้หมูจับกล้องให้แล้ว มันจะขึ้นอู่ นั่งลิ้นก็อ้าว <laughs> อยากนั่ง อยากขึ้นคือเด็กน้อยเนาะ ลิ้นน้ำกันลิ้นน้ำกัน เขาบ่ลิ้นน้ำกัน ตั้งพญานาคเนาะพ่อแม่พี่น้องรูปปั้นพญานาคเลยก็มีน้ำออกจากปากโคตรคักเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง คนก็หลายๆก็ย่างมา
อยากน้ำ
เฮิงเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องจนว่าอยากกินข้าวอยากกินน้ำเนาะสิแวะซื้อน้ำจักจอกจักพันแก้วจักพันแวะซื้อชาไข่มุกกันเนาะจอกสิบพันย่างจนอยากกินข้าวอยากกินน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้องแดดก็แดดเมื่อยก็เมื่อยเตยก็บ่ได้ค่อยได้ถ่ายเนาะเพราะว่ามันแดดโทรศัพท์มันร้อนเนาะคนก็หลายหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เราก็ได้มาแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องจอกแบบน้อยๆพอดีเป็นตะแพงตะมุตะมิแซ่บเนาะหวานว้า
นี่นี่นี่เอานี่
รถคนงามห้างก็หลายหลายอยากหยังก็บ่ได้ซื้อเนาะเพราะว่าบ่มีเงินโอ้พ่อแม่พี่น้องอยากกินลูกชิ้นเด้เนาะหิวข้าวแรงตอนนี้นั่งซะเมื่อยก่อนนะ
น้อยอยากเข่ายังบอกว่าไปซื้อเขา
หิวข้าวแล้วเนาะตอนนี้ย่างลบคือเก่าเนาะเมื่อยมีข้าวนำ
สิกินข้าวหรือสิกิน
ไปกินข้าว
มันจะมีดอก
หิวข้าวแรงเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ย่างมาเฮิงแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สิย่างลบไปรถเนาะย่างไปกินข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้องซื้อลูกชิ้นกับข้าวเบิดประมาณสิบห้าพันเนาะรวมเบิดก็ว่าสิไปนั่งกินอยู่รถแล้วเนาะย่างอยู่นี่เมื่อยอันนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องแดดก็แดด
เป็นยังไปกินทุเรียน
ว้าข้าวผัดตาย้าน
เป็นอย่างกลัวหมี่
ผ่าน นอกนั้นยังสามารถโอนผ่านธนาคารได้อย่างง่ายดาย บ่ว่าท่านจะอยู่ใกล้หรือไกล
น้องเตยก็ถ่ายหยุดถ่ายหยุดอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
พยงแต่ท่านนำใช้
ลบมาบ่อนพญานาคอีกแล้วเนาะ
แอล ดี บี Trust ของทางธนาคารพัฒนาลาว ก็สามารถโอนเงินได้แบบง่ายดายแล้วแอล
โอ้
ดี บี Trust เพื่อนผู้คิด ປ່ຽນຊີວິດໃຫ້ງ່າຍ ຢູ່ຄຽງຂ້າງ
น่าฮักแฮงเนาะพ่อแม่พี่น้องมี
ການຮ່ວມ
I love you อีก เครื่องก็บางร้านเพิ่นก็
หาพันคืองามแต่มีหูผู้หญิงเขาข้างใน
เออ
ไม่เบิ่งว่า
เครื่องบางร้านเพิ่นก็ขายเลเนาะสิบพันซาวพัน
ในงาน
สิบห้าพันเนาะ
ประจำปี
แต่ก็บ่มีเงินซื้อ ว้าเสื้อมีแต่ตัวงามเนาะพ่อแม่พี่น้อง
จากทางธนาคารพัฒนาลาว หรือ แอล ดี บี Bank ทปล พวกเขา
ย่างมาเบิ่งซื่อๆเนาะบ่ได้ซื้อดอก
เจ็ดสิบหกหน่วยบริการ
ไปไปหิวข้าวนะเว้ย
สองร้อยหก
ตอนนี้อยากข้าวแห้งเนาะพ่อแม่พี่น้องจนบ่มีแฮงย่างเบิดแฮงย่าง เอามาทางตลาดเนาะ ป้าสั่นมันก็ปุ่งอยากสัตว์เด้เนาะ แต่สัตว์บ่แตกดอก สิไปนั่งกินอยู่รถพู้นแหละเนาะข้าวก็ได้
อยากสัก เลยอยากสัก
อยากสัตว์เด้เนาะแต่ว่าบ่บ่สัตว์ดอกบ่มี บ่มีปัญญาดอกเนาะสัตว์สัตว์บ่แฮงแฮงบ่ถึง
แล้วก็เป็นนางขา
ป้าล่ะ อยากลิ้น
มันบ่มีหมู่มันแท้
อยากลิ้นก็อยากลิ้นกลางคืนพู้นแหละเนาะเพราะว่ากลางเว็นมันแดด ยังบ่ฮอดรถอยู่เนาะยังไกล <laughs>
เอานี่ก็ได้
เมื่อกี้นี่เห็นยูทูบเบอร์เนาะพ่อแม่พี่น้องบ้านเดียวกันนี่แหละเนาะจักชื่อช่องเพิ่นได้แล้วลืมเลย
เอาใจตาม ทองเก็บกัน
บ่าวลาว
เอาฮะ
บ่าวลาวเนาะชื่อช่อง
มันจีบเบิ้ลตัวอย่างเราก็ได้อย่างนี้ตัวอย่างให้เบิ้ลโต้ให้ได้ตุ๊กตานี่
บ่าวลาวไปยังวะ บ่จื้อ
เห็น YouTube ใหญ่เพิ่นเนาะเพิ่นกำลังถ่ายคลิป
คิดพักจีบได้เลยอ่า
ป้าดเกิดมีแต่คู่งามๆจะอยากได้
ผู้ใหญ่เลยตรงนี้นะ ซักน้อยตามมาในโยนตามกระดาษเลยนะ
sorry sorry
เอาไปเลยคิดพักจีบให้ตัวแดงเลยอ่าโยนตามกระดาษเลย
ป้าดเกิดมีแต่คู่งามเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ขึ้นหายเลยนี่ละเอาไปจ้อยจะวิ่งเลยที่ใหญ่จะวิ่งเลยตามคนตามคนเสียนะ
ย่างจนเมื่อย ยังบ่ฮอดรถ
เฮ้ยเสียงงามงามเลย
ย่างไปย่างมันสิเป็นลม
สีขาวๆ
อยากได้
อ่ามึงจะทำแล้วบ่ายโมงน่ะจ้ะ
ขอพักเบรกก่อนเนาะแป๊บหนึ่ง เฮ็ดหยังแล้วเรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องน้องเตยก็นั่งเซาเมื่อยเฮิงเติบเป็นชั่วโมงเนาะ
ชั่วโมงหนึ่ง
ก็สิไปหาเลาะลิ้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง
สามสิบนาที
เมื่อกี้นี่ก็นั่งนำนั่งลิ้นนำแม่เฒ่าที่ว่าน้องเตยได้ถ่ายตอนแรกเลยเนาะ
เอา
ว่าว่าสินั่งลิ้นนำเลาก็ลิ้นนำเลาเฮิงเติบเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ มาน้องเตยก็บ่ได้ถ่ายเอาดอกเนาะ
เออสองคนสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ว้าวก็
เดี๋ยวโทรหาบอสสิเบิร์ด
มากับ น้องนีน่านำเนาะ
เลาะหากันจนเมื่อยเพื่อสิเฮ็ด
หากันเมื่อยไปสิเห็นเนาะพ่อแม่พี่น้อง ย่างลงมา <laughs> กูตายเลย
ไปลิ้นน้ำแน่ บ่บ่ได้
เฮาก็มาเล่นน้ำเล็กน้อยเนาะ
เลิกที่บัวเลย เอาไม่ได้
บ่เลิกปานใดดอกเพราะว่าเพิ่นเล่นบ่ตื่น
ได้เลย กลับมานี่ดีกว่าบ่
บ่ย้านติบ่
บ่ยากบ่ยากนะนี่นี่ชิโร่ที่บอกอ้าวมันกลัวละมัน
อ๋ออร่อยเลยเนาะพ่อน้อง
ไล่เด้
เล่น